เราไม่ให้ถึงวันสุดท้ายแน่นอนค่ะ เพราะถ้าวันสุดท้ายเนี่ยเราจะไม่ได้คุยนะคะ สวัสดีค่ะน้องเต๋า
สวัสดีครับพี่พาร์ทแล้วก็สวัสดีแฟนๆชาว Apple Radio ด้วยนะครับ
ครับผมนี่ก็คือเต๋าเศรษฐพงศ์นะคะ
อ่าใช่ครับ
นะครับผมเต๋าเป็นไงคะ หลังจากที่ออกซิงเกิลมากี่ซิงเกิลแล้วเนี่ย
นี่เป็นซิงเกิลที่5ครับ
เป็นซิงเกิลที่5แล้วนะคะ ซิงเกิลที่5ก็คือตั้งแต่ออกจากบ้านใช่ไหมออกจากบ้านนะคะซีซั่น8 ใช่ไหม
ตั้งแต่ออกจากบ้านใช่ครับ 2ปีกว่าๆแล้วครับ
กี่ปีแล้วนะ2ปีแล้ว
2ปีกว่าแล้วฮะ
โอ้โหเวลาเร็วมากเลยนะเนี่ยพูดถึงเวลานี่ค่อนข้างเร็วเนาะ
<laughs> ใช่ ครับ
เวลาเร็วมากเลยนะคะถ้าเกิดเวลามันเดินเร็วเดินเร็วแบบนี้ฉะนั้นเราจะมัวประวิงเวลาไม่ได้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเป็นวันสุดท้ายของเราถูกต้องปะ
ถูกต้องเลยครับพี่พัด
โอ้โหพี่เข้าเพลงได้แบบ
เนี่ยสุดยอดมากเลย
<laughs> สุดยอดมากเลย <laughs> นั่นสิ
<laughs>
<laughs> ซิงเกิลล่าสุดนี้เป็นซิงเกิลที่5
ใช่ครับ
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนะคะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงเพลงแต่ละเพลงของเต๋าที่ออกมาแต่ละเพลงเนี่ยพี่จะบอกว่า มันมีแต่ความแตกต่างอะเต๋า
ฮะ
ใช่ไหมไล่มาตั้งแต่ซิงเกิลแรกเลยอันนี้ก็โยกซะแบบว่าเอวแทบเคล็ดน่ะ
<laughs> เป็นแนวแบบเต้น
<laughs> แนวเต้นใช่ปะแต่ก็เห็นเต้นอยู่เพลงเดียวนะไม่รวมบนเวทีนะ
ใช่ ไม่รวมบนเวทีใช่ไหมครับ
ไม่รวมบนเวทีอะ <laughs> ก็คือมีเพลงเต้นเพลงเดียวก็คือเพราะเธอคนเดียวใช่ปะ
ก็จะมีถ้าเต้นเยอะๆก็จะมีเพราะเธอคนเดียวครับ แล้วก็จะมีมีเดียมอีกหนึ่งเพลงก็คือซิงเกิลถัดมาเป็นเพลง
ก็คือ
อยากจะมาไหม
อยากจะมาไหมนั่นเองนะคะ
ก็จะมีเต้นบ้างครับแต่ไม่เยอะ
นะคะแล้วก็มาที่เพลงคู่จิ้นว้ายไม่ใช่
ครับ <laughs>
<laughs> เพลงรักสามเศร้านะคะอย่าทำให้รักใช่ปะ
ใช่ครับเพลงรัก
เดี๋ยวพี่อยากจะคุยเรื่องคุย
กี่เศร้าไม่รู้
พี่อยากจะคุยเพลงเรื่องเพลงนี้มากเลยเนี่ย นะ
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
เดี๋ยวอยากจะคุยมากเลยนะคะว่าทำไมเขาถึงไปเลือกคนอื่นทำไมไม่เลือกคชามา
<laughs>
<laughs> ว่ากันไปอ่ะต่อมาก็คือสัญลักษณ์
ใช่ครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
อันนี้ก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยเนาะล่าสุดก็คือก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง5ซิงเกิลเนี่ย
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ5ซิงเกิลนี่ปีหนึ่งป่ะเนี่ย ใช่ไหมเกือบปีใช่ป่ะ
5ซิงเกิลเหรอครับ
อือฮะ5ซิงเกิลนี่เกือบปีเนาะรวมๆแล้วอะ
อ๋อก็หลายปีอยู่นะครับ ปี
<laughs> ตั้งแต่12 13 14ใช่ไหมอุ้ยนะคะไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
ใช่ใช่ครับ 1 2 3 1 4ใช่ครับ
ก็คือ เฉลี่ยแล้วประมาณปีละ2เพลงครึ่ง
3 ปีละ2เพลงครึ่ง
นะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะอ่ะมาพูดถึงในเรื่องของงานในส่วนของเพลงนี้ก่อนนะคะอย่างที่บอกว่าแต่ละเพลงที่ส่งออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยอะเต๋า
<laughs> ครับ ฮะ
อือฮึแล้วทำไมถึงแบบ
ก็ หมายถึงว่า
แบบเพลงนั้นอย่างเพลงนี้อย่างเพลงนู้นอย่างเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทิ้งอันเดิมมากนะ
อือฮึ
ในเรื่องของตัวดนตรีนะครับแล้วก็
ค่ะ
แนวเพลงที่วางไว้เพราะว่า อย่างแน่ๆแหละเราเป็นเพลงป๊อปอยู่แหละแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นร็อก
อือฮึ อืม
อย่างเพลงเพราะเธอคนเดียวก็มีกลิ่นของความเป็นร็อกแต่ว่าอาจจะแบบ sound เพลงก็อาจจะแตกต่างกันออกไปส่วนเพลงอยากจะมาไหมก็ เป็นกึ่งป๊อปร็อกเหมือนกันแต่ว่าก็มี
อือฮึ
sound อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเยอะ
ค่ะ
เยอะเยอะ เยอะกว่าแล้วก็ส่วนเพลงอย่าทำให้รักนี่ก็เป็นป๊อป
อือฮึ
ธรรมดาแล้วก็เพลงสัญลักษณ์ก็เป็นป๊อปร็อก
อือฮึ
แล้วพอมาเป็นเพลงเนี้ยเราก็ยังมาแนวป๊อปร็อกอยู่แต่ว่าเน้น sound ที่ ดนตรีสดให้มันชัดขึ้นมาเท่านั้นเองครับผมแล้วก็ส่วน
อือฮึ ค่ะ
sound สังเคราะห์เนี่ยเราก็ยังมีอยู่ ยังคงไว้อยู่ว่าเรายังไม่อยากจะปรับเปลี่ยนให้มันแบบ พลิกหน้ามือหลังมืออะไรเงี้ยขนาดนั้นครับก็คือยังจะให้แฟนเพลงยังเห็นใน
อือฮึ
sound ของพวกอิเล็กทรอนิกส์ sound สังเคราะห์เข้ามาด้วยแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยจะเน้นที่
อือฮึ
sound สดให้ชัดเจนมากขึ้นครับผม
อือฮึ ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าฟังง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่า กระแสตอบรับเป็นไงบ้างตอนนี้
กระแสตอบรับก็ตอนนี้นะครับปล่อยเพลงมาได้ประมาณสัก อาทิตย์กว่า2อาทิตย์แล้วก็ดีครับกระแสเพลงดีแล้วก็คน
อือฮึค่ะ
ชอบ
ค่ะ
จะบอกว่าเพลงนี้ต้องฟังบ่อยๆแต่จะขอ
ต้องฟังบ่อยๆต้องฟังบ่อยๆก็หมายความว่าให้พี่เปิดบ่อย
ใช่ครับ ต้องฟังพี่พัดเปิดบ่อยๆเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันก็อาจจะขึ้นแปลกจากเพลงอื่นหน่อย
ๆเนาะ อือฮึค่ะ
ท่อน verse หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะแบบฟังดูแบบไม่คุ้นหูหรือเปล่ากับเมโลดี้แบบนี้
ค่ะ เออ ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องเราตั้งใจอยากจะทำออกมาให้เป็นเมโลดี้แบบนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็ส่วนท่อน pre-hook ท่อน hook อะไรเงี้ยมันเป็น
ค่ะ
ผมแค่สองท่อนเนี้ยมันเพราะอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้คนฟังเนี่ย
อะฮะ
ฟังท่อน A1 แล้วก็ฟัง pre-hook hook แล้วก็มาฟัง A2 ก็จะ
เออ
สรุปเนื้อหาของเพลงนี้ได้เลยว่ามันเพราะอะไรทำไมถึงต้อง พูดขึ้นมาว่าไม่ได้เกิดจากความโง่งมงายอะไรเงี้ยครับ
อืมนะคะนี่ก็คือในส่วนของซิงเกิลล่าสุดนั่นเองนะคะซึ่งพูดถึงก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงจริงๆก็คือไม่เกี่ยวกับลมหายใจสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับ วันสุดท้ายของโลกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันก็อาจมองได้หลายมุมเพราะว่าบางครั้งเราตื่นมาไม่รู้เราแบบ
ค่ะ
เฮ้ย จากคนที่เจอปกติทุกวันเนี่ยเราตื่นมาอีกทีนึงไม่เจอแล้วเขาไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราไม่สามารถแบบที่จะบอกความรู้สึกกับเขาได้อะไรเงี้ย
อือฮึ อะฮะ อะฮะก็คือว่าเราทำดีแล้วหรือยัง
ก็ ใช่ใช่ครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าวันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่
ใช่ไหมประมาณนั้นเลยนะคะ เออนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงในส่วนของเพลงของตัวเองเนี่ยชอบท่อนไหนมากที่สุดอะ
ครับ ชอบถ้าโอ้โหจริงๆก็คือแบบ ชอบ ชอบหลายท่อนนะฮะแต่ว่า
ชอบท่อนไหน เหรอ
ถ้าที่สุดก็น่าจะเป็นท่อน pre-hook
อือฮึค่ะ
ท่อน pre-hook ว่ามันน่าจะแบบ มันบาดใจเหลือเกินเพลงไม่ได้ชมเพลงตัวเองนะแต่ว่าชอบ
<chuckles> แต่พี่ชอบท่อนสุดท้ายมากที่สุดเลยอะ
ท่อนนี้อะไรเงี้ย ฉันไม่ลืมเธอใช่ไหมครับ
ชอบท่อนสุดท้ายมากที่สุดเลยบอกว่าสักวันหนึ่งฉันก็หวังว่าเธออาจจะเปลี่ยนใจ ประมาณนั้นน่ะ เออ ใช่ไหมเออ
อ๋อ
ฉันคิดว่าเนี่ยฉันทำทั้งหมดเนี่ยเผื่อว่าเธออาจจะเปลี่ยนใจในวันสุดท้ายก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
หากว่ามีปาฏิหาริย์จริงๆใช่ไหมอ๋อท่อน A2
เออประมาณนั้นเลยนะคะใช่ ใช่ๆ
นั่นก็จะเป็นท่อนที่สรุปเนื้อหาของเพลงว่าเอ๊ะทำไมมันอยู่ถึงแบบว่าก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงอะไรเงี้ยก็เพราะว่าคนนี้เขาจะไปจากเราแล้วอะไรเงี้ย
อืมนะคะ
ก็เลยแบบถ้ามีปาฏิหาริย์ก็อยากจะให้อยู่ต่อ
แต่เพลงเนี้ยออกมาประมาณเนี่ย2อาทิตย์2อาทิตย์ได้แล้วประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วเนี่ยนะคะแต่ยังไม่เห็น
ครับ
MV เลยอะคะ MV อยู่ไหน
MV ถ่ายทำเสร็จไปแล้วครับแล้วก็น่าจะ
เหรอคะ
on air วันแรกวันที่10กุมภาพันธ์นี้ครับที่รายการสยามเด็กเล่น
10กุมภานะคะก็อีก 4 วันก็เป็น14กุมภาทำไมไม่ออก14กุมภาเลยอะ
10 กุมภาครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ถามทีมโปรโมทนะครับก็10กุมภาเนี่ยนะฮะเพราะมันจะเดือนหนึ่งพอดีเพราะเราปล่อยเพลงนี้วันที่ 13มกราแล้วก็
อือฮึ เออ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
วันจันทร์
อือฮึ
ของเดือนกุมภาอาทิตย์ที่เท่าไหร่
อ๋อ
2ก็จะเป็นวันที่10พอดีน่าจะเดือนหนึ่งพอดีครับ
อ๋อคือมันจะครบรอบเดือนไม่ได้ครบรอบแบบวาเลนไทน์นี่ไม่ใช่
วันวาเลนไทน์นี่คือเราจะปล่อยลงใน iTunes
อ๋อประมาณอ๋อ
สามารถดาวน์โหลดได้ใน iTunes
อ๋อวาเลนไทน์นี่ไปปล่อยใน
ครับ
iTunes ใช่ไหม
ใช่สามารถดาวน์โหลดได้แล้ว
แล้วใน ยูทูบอะยูทูบก็คือดูได้ตั้งแต่วันที่10
YouTube นี่คือปล่อยมาตั้งแต่วันที่14ครับ
อืมนะคะคิดคอนเซปต์ตอนนี้คือถ่ายแล้วหรือยัง
ใช่ครับ ถ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวรอทางทีมงานตัดต่อแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับ
นะคะคือตอนแรกเนี่ยจะถามเหมือนกันถ้าเกิดยังไม่ได้ถ่ายจะถามเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วในส่วนของแบบ MV เนี่ยจะไปทางไหนเพราะว่า MV แต่ละเพลงแต่ละเพลงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแม่ชอบมากที่สุดเลยอย่าทำให้รักเนี่ย
อ๋อ
เออมันเป็นเขาเรียกอะไรบทสรุปที่เหนือความคาดหมายมากอะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็มันพลิกตอนจบแต่ว่ามาเพลงนี้
เนี่ย
ก็ อาจจะเป็น ภาพ ในเล่าเรื่องตามภาพมากกว่า
อ๋อนะคะก็ต้องไปติดตามดูแล้วกันนะคะว่าเล่าเรื่องตามภาพเนี่ยเป็นภาพยังไงนะคะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับแต่รับรองว่าโอเค
คือ ต้องดูนะคะแล้วก็จะได้เห็นหน้าตาของเต๋าเนี่ยเต็มๆหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าหล่อจมูกเด่นมาก
สวยสวย ครับ อือหือไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
อื้อฮือ มีแต่คนก็ชมว่าเป็นคนที่จมูกสวยมากอะเต๋า
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับผม
เหรอคะรู้สึกภูมิใจในส่วนตรงนี้ของตัวเองเปล่าท่อนนี้ของตัวเองอะรู้สึกชอบมากไหม
<laughs> ว่าถ้าไม่ชอบตัวเองก็คงต้องชอบตัวเองแหละครับ <laughs> ชอบใครไม่ได้ต้องชอบตัวเอง
<laughs> ได้ข่าวว่าจมูกเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุมาเหรอคะ ถึงขนาดดั้งหักอะใช่ไหมใช่เปล่า
ฮะ โอ้ไม่ขนาดนั้นครับแค่เล่นเล่นบาสแล้วโดนศอกแค่นั้นเองฮะ
อืมก็คือไม่ถึงกับดั้งหักไม่ใช่
เออโหถ้าผมก็ไม่รู้เข้าใจเหมือนกันว่าดั้งหักมันเป็นยังไง
อ๋อดั้งหักเป็นไงคือดั้งมันเป็นอย่างงี้อยู่แล้ว
หมายถึงว่าดั้งหักไม่หมายถึงว่าดั้งหักคือคำว่าดั้งหักเนี่ยมันจะเป็นคดหรือว่าเป็นเบี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าไอ้ตอนนั้นมันเป็นยังไงอะ
แต่ของผมก็เบี้ยวนะ
ฮะแต่ตอนนั้น
สังเกตดีๆ
มันเป็นยังไงเบี้ยวเปล่าตอนนี้เบี้ยวไหมไม่เบี้ยวปกติ
เบี้ยวเบี้ยวครับ
เบี้ยวเหรอจริงเปล่า
ถ้าชัดๆดูชัดๆลองเพ่งดู
อ๋อก็ต้องเพ่งดูใช่ไหมเอาไม้บรรทัดวัดเลยว่าเบี้ยวหรือเปล่าใช่เปล่า
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
โอ้โฮไม่ขนาดนั้นเลยนะคะตอนนี้ก็คือซิงเกิลที่5เนี่ยออกมาแล้วเรียบร้อยรอแต่ MV อย่างเดียวนะคะ4-5เพลงที่ปล่อยมาเนี่ยตอนแรกพี่ก็จะถามเหมือนกันว่าเอ๊ะสาเหตุที่แบบว่าโทนเพลงมันเริ่มมาแบบป๊อปร็อกที่แบบว่าฟังแบบง่ายขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเราแบบใช้โปรดิวเซอร์ที่เปลี่ยนมาเรื่อยๆหรือเปล่า
อาจจะ
อาจจะ
ด้วยครับเพราะว่าเราก็เปลี่ยนทีมเพลง
ละ เออ
อย่างงี้ก็เป็นทีมใหม่ขึ้นมาก็ แต่ว่าเราก็มีการคุยกับเขาก่อนแล้วว่าเราอยากได้
ค่ะ
sound ดนตรีแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อือฮึค่ะ
เพราะว่าเราอยากจะเน้นตรง sound ดนตรีสดอะไรเงี้ยพอเขาทำมาให้ฟังก็แบบเออ
อะฮะ
ใช่ใช่ครับพี่แบบนี้เลยที่ต้องการอะไรเงี้ย
อืมแล้วจะมีแบบเต้นๆอีกไหมคะแบบโยกแบบเอวเคล็ดอะจะมีอีกเปล่า
ครับ ถ้าแบบโยกๆเต้นๆใช่ไหมครับก็
เออ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆว่า
ค่ะ อือฮึ
เราจะวางเพลงต่อไปเป็นยังไงครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ฝากเพลงนี้ไว้ก่อน
คือ คือเพลงเพราะเธอคนเดียวเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี12นะคะประมาณต้นปีแล้วตอนเนี้ยมันก็ปาเข้าไปปี14แล้ว
ใช่ครับ
เออแล้วยังจะโยกไหวไหมคะ
ครับ อ๋อสบายมากครับ
มันห่างการโยกมานานอะเอวมันจะไม่ไหวแล้วมั้ง
<chuckles> ถ้าผ่านกันช่วงนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็
เหรอ
ยังมีคอนเสิร์ตที่ต้องเต้นอยู่นะครับก็เต้นเต้นเพลงในคอนเสิร์ตไปก่อนนะครับส่วนเพลงตัวเองเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นแนวไหนครับ
<chuckles> เออ จริงๆแล้วเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตร่วมกับเพื่อนๆผ่านมาล่าสุดนี้เองนะคะชื่อคอนเสิร์ตโคตรจิ้นค่ะเอ๊ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คอนเสิร์ตโคตรหล่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคอนเสิร์ตโคตรหล่อนั่นเองนะคะก็จะมีคชาแล้วก็มีเฟรมด้วยเป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
โอ้โฮสนุกมากครับประมาณ 5ชั่วโมงครับ
ค่ะ 5ชั่วโมงเลยเหรอ
5ชั่วโมงครับประมาณนั้น
โอ้โฮเอาอะไรไปปล่อยบนเวทีบ้างไหมคะ
เอาให้หายคิดถึงเลย <chuckles>
<laughs>
2ปีที่รอคอยก็5ชั่วโมงเลยครับ
หายคิดถึงใครคะหายคิดถึงคชาหรือหายคิดถึงแฟนคลับ
แฟนคลับครับผม
อ๋อคิดถึงแฟนคลับนะคะตอนนี้เจอคชาบ่อยไหมเจอคชาบ้างเปล่า
ใช่ครับ เจอครับล่าสุดก็เพิ่งเจอมาก็เนี่ยครับไปทานข้าวกับเฟรม
อือฮึ
กับคชาแล้วก็แฟนคลับที่โชคดีจากคอนเสิร์ตครั้งนั้นก็เลยได้สิทธิพิเศษมาทานข้าวด้วยกันครับผม
อ๋อ อ๋อประมาณนั้นนั่นเองนะคะเสียดายค่ะพี่ไม่ได้มีโอกาสไปดูนะคะถ้าพี่มีโอกาสไปดูพี่อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นี่เห็นเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วพี่ผัด
<laughs> นะคะคือเราแบบว่าเป็นอะไรนะโคตรหน้าตาดีอะไปอยู่กับโคตรหน้าตาหล่ออะไรประมาณเนี้ย
อื้อฮือ
อื้อฮือนะคะ
แต่จริงๆคอนเสิร์ตไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาหรอกครับ
มาพูด
<chuckles>
<laughs> มันเกี่ยวคารมมันเกี่ยวคารมกับเส้นผมใช่ไหม
อา
เออมันเกี่ยวคารมกับเส้นผมนะคะเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างงี้นี่เองนะคะมาพูดถึงในเรื่องงานอื่นบ้างดีกว่านะคะตอนนี้งานอื่นที่มีอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องหนังเรื่องละครเรื่องอะไรพวกนี้มั้ง
ใช่ ครับ
ใช่ไหมอือฮึ
ใช่ครับมีหนังแล้วก็ละครครับ
หนังตอนนี้
แล้วเดี๋ยวมีซีรีส์เรื่องใหม่ด้วย
จริงเปล่าซีรีส์เรื่องอะไร
แสนดีครับผม
แสนดี
เป็นซีรีส์ครับ
อะฮะออกอากาศช่องไหนคะ
ก็ เป็นของ TV Thunder เป็นคนทำครับ
อ๋อถ้างั้นอาจจะมีออกช่อง3สิถ้า
ใช่ครับ
Thunder
น่ามาลงดิจิทัลช่อง True ครับ
อ๋อช่อง True เหรอคะอ๋อขอโทษๆอ๋อช่อง
ทีวีดิจิทัล ใช่ครับ
True นะคะแล้วก็ในเรื่องของหนังล่ะ
หนังก็จะเข้าโรงวันที่17เมษายนนี้ครับหลังสงกรานต์
ใช่ ใช่เรื่องเลิฟสุดจิ้นฟินสุดโค้ยเปล่า
เรื่องนี้เลยครับเรื่องจิ้นฟินสุด
เรื่องนี้เลยใช่ไหม อ๋ออันนี้
เรื่องนี้เลยครับถ่ายจบแล้ว
เล่นเป็นพระเอกเหมือนเดิมเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้โฮคนหน้าตาดีโคตรหล่อขนาดนี้ไม่ใช่เป็นพระเอกแล้วจะเป็นอะไร
ไม่ขนาดนั้นหรอก <laughs> พี่ก็ยอเกินไปนะ
<laughs> ไม่พี่ก็มาจากคอนเสิร์ตไง เป็นคอนเสิร์ตที่
อ๋อไม่อันนั้นคอนเสิร์ตก็
เป็นคอน
โคตรหล่อจบไปแล้วครับจบไปแล้ว
เป็นคอนเสิร์ตที่แบบกล้าตั้งมากอะ <laughs>
ไม่คือไม่ได้กล้าตั้งคือมันเป็นชื่อที่แบบว่า ต้องบอกว่าเป็นชื่อที่เขาเลือกแฟนคลับเป็นคนเลือกให้
เออนั่นแหละไม่เป็นไรเรากล้ายอมรับเราก็ยอมรับตลอดแหละเราโคตรหล่อทำไม
โอ้ผมอายปากมากเวลาพูดคำนี้
<laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์เนี่ยลงฉายก็คือเลิฟสุดจิ้นฟินสุดโค้ยใช่ไหม
<laughs> ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ละครแสนดีนี่เป็นซีรีส์ใช่ไหมคะแล้วมีละครเรื่องอื่นอีกเปล่า
เป็นซีรีส์ครับ ก็เดี๋ยวมีละครคู่ปรับสลับร่างครับผม
คู่ปรับสลับร่างนี่ช่องไหนช่อง3เปล่า
ช่อง3ครับใช่ครับ
อ๋อช่อง 3นะคะติดตามชมแล้วกันนะคะ
ติดตามด้วยครับครับ
อือฮึ ค่ะแล้วก็ยังมีงานคอนเสิร์ตอย่างอื่นอีกเปล่าเอ่ย
คอนเสิร์ตตอนนี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลยนะคะก็คือ
ตอนนี้ ยังไม่มี plan มาครับ
อะฮะ ก็คือโพรโมตในเรื่องของซิงเกิลก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงอย่างเดียว
โปรโมทซิงเกิล ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวมีถ่ายซีรีส์ต่อ
อืมนะคะนี่ก็คือในส่วนของอัปเดตในส่วนของงานของน้องเต๋านั่นเองนะคะมีอะไรเพิ่มเติมบอกมาเลย
ครับ ก็ฝากช่องทางการดาวน์โหลดสำหรับเพลงนี้แล้วกันครับผม
ค่ะ
ก็ที่ www.truemusic.com นะครับก็ สามารถเข้าไปโหลดเพลงนี้ได้หรือว่าใครที่ใช้ซิม True Move อยู่แล้วก็กด2 2 2 2 4 2 4 ตัวแล้วก็โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้มีแฟนเพจของเต๋าเองนะครับแล้วก็ของที่ออฟฟิศของ
อือฮึ
True นะครับก็ชื่อว่าเต๋าเพียงพอนะครับก็ชื่อเดียวกับ Twitter แล้วก็ Instagram ก็เข้าไป search ได้แล้วก็ไปกดไลค์กันได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ครับผมวันนี้ได้คุยกับน้องเต๋าเศรษฐพงษ์นั่นเองนะคะสำหรับซิงเกิลล่าสุดคือก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนะคะซึ่งก็เป็นซิงเกิลล่าสุดด้วยวันนี้ขอบคุณน้องเต๋ามากเลยนะคะยังไงซะก็ขอให้ยอดดาวน์โหลดเยอะๆนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณ
งานหนังงานละครก็ขอให้แบบประสบความสำเร็จกันแล้วกันนะคะ
สาธุ
นะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่พัฒน์มากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเช่นกันขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะก็วันนี้ได้คุยน้องเต๋านะคะหนึ่งหนุ่มจากเวที
ครับ
True Academy Fantasy Season 8นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ได้มีโอกาสได้โทรเข้ามาพูดคุยกันวันนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่ออกซิงเกิลมาทั้งหมด